เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่หกสิบสอง ยามที่คนของกองทหารดับเพลิง กองกำลังป้องกันเมือง และทหารที่ว่าการเมืองทั้งสามแห่ง เคลื่อนกำลังพลไปช่วยเหลือ ทางฝั่งเรือสำราญด้านนั้น ก็มีข่าวคราวรายงานกลับมาอย่างรวดเร็ว เรียนพระชายา เรียนฮูหยิน เพลิงไหม้ลุกลามขึ้นจากร้านเซียนเฉียน เหนือผิวน้ำมีลมพัด เปลวเพลิงกำลังไหม้ลามออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ยังหาพวกท่านอ๋องไม่เจอขอรับ ฮูหยินท่านเจ้าเมืองใบหน้าซีดเผือด เอ่ยด้วยซุ้มเสียงสั่นเครือว่า หาไม่เจอ แล้วจะมารายงานด้วยเหตุใดกัน ยังไม่รีบไปหาอีก อย่าลืมใต้น้ำ ส่งคนไปหาใต้น้ำด้วย หมิงฐานกำชับอย่างสุขุมรอบคอบ ขอรับ เมื่อคนผู้นี้รายงานเสร็จแล้วเดินจากไป ไม่นานนักก็มีคนวิ่งเข้ามา พลางกล่าวรายงานข่าวคราวเสียงดังลั่นว่า จะเจอตัวท่านเจ้าเมืองแล้วขอรับ หมิงฐานรีบรุดเข้าไปถาม เจอตัวท่านเจ้าเมืองแล้ว แล้วท่านอ๋องกับคุณชายรองสกุลซูเล่า คนผู้นั้นหอบหายใจหนักหน่วง เสียงขาดห้วง เรเรียนพระชายา เจอแต่ท่านเจ้าเมืองที่ใต้น้ำ ท่าน ท่านอ๋องกับคุณชายรองสกุลซูยังไม่มีวี่แววเลยขอรับ ฮูหยินท่านเจ้าเมือง รีบพุ่งปรี่ไปถามไทย ใต้เท้าเป็นอย่างไรบ้าง คนเล่า ใต้เท้าสำลักน้ำหมดสติไป ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ แต่คงไม่มีอันตรายถึงชีวิต ทหารของที่ว่าการเมืองกำลังพาตัวใต้เท้ากลับจวนขอรับ แรกเริ่มเดิมที ฮูหยินท่านเจ้าเมืองได้รับความกระทบกระเทือนใจ แตกตื่นเสียขวัญ ยามนี้พอพลันได้ยินว่าใต้เท้าของตนเองไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต นางก็เอามือกุมอก ปากพร่ำพูดว่า ใต้เท้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ใต้เท้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว แต่ใครเล่าจะคิดว่าเสี้ยวพริบตาต่อมา เรี่ยวแรงของนางก็พลันหายไปทั้งกายา ตัวอ่อนยวบหงายหลังล้มตึงลงไป ท่านแม่ ฮูหยิน ทุกคนแตกตื่นจนทำอะไรไม่ถูก รีบร้อนประคองฮูหยินท่านเจ้าเมือง ที่เป็นลมหมดสติไปเอาไว้ เรื่องแค่นี้ก็เป็นลมหรือ หมิงฐานเม้มปากแน่น พอนึกถึงเจียงซุยที่ยังไม่มีวี่แววข่าวคราวใดๆ มือที่กำอยู่ในแขนเสื้อกว้างก็บีบแน่น บีบจนขอบปลายนิ้วปรากฏสีขาวซีด ในความเป็นจริง สติสัมปชัญญะกำลังจะบอกนางว่าไม่มีข่าวคราวก็คือข่าวที่ดีที่สุด ขนาดท่านเจ้าเมืองยังไม่เป็นไร แล้วเทพแห่งสงครามผู้เข่นฆ่ากรำศึกมานับครั้งไม่ถ้วน จะเกิดเรื่องได้อย่างไร แต่ในใจนางก็เอาแต่คิดไม่หยุดว่า หากมีคนจ้องเล่นงานสามี เจตนาวางเพลิง เพื่อปกปิดความผิดเล่า จะทำอย่างไรดีทุกชั่วขณะในสมองของนางล้วนมีความคิดมากมาย สุดจะนับปรากฏวูบผ่าน ถึงขนาดคิดไปว่าฮูหยินท่านเจ้าเมืองเองก็รู้เห็นเป็นใจในเหตุการณ์นี้ด้วยหรือไม่ จุดประสงค์ก็เพื่อหลอกให้นางออกมาข้างนอก จะได้ใช้นางเป็นตัวประกันต่อกรกับสามีความคิดเหล่านี้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย แต่ทั้งหมดล้วนบอกเตือนนางว่า นางควรเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดเรื่องใดขึ้นกับสามี นางควรจะอยู่รอข่าวดีที่นี่ นางควรจะรักษาตัวให้ปลอดภัย อย่ากระทำการหุนหันพลันแล่น นางคือชายาติ้งเป่ยอ๋อง ทุกการตัดสินใจที่บุ่มบ่ามไม่ผ่านการไตร่ตรองให้รอบคอบ สามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มิอาจแก้ไขย้อนคืนได้ แต่ไม่ว่านางจะเกลี้ยกล่อมบอกให้ตนเองใจเย็นเช่นไร เพียงนางคิดว่าสามีอาจจะมีโอกาสหนึ่งในหมื่นที่จะถูกคนสร้างสถานการณ์ลอบทำร้าย ยามนี้กำลังพลาดพลั้งอยู่กลางทะเลเพลิง นางก็ไม่อาจทนให้ตนเองอยู่รอที่นี่เฉยๆ ให้คนเอาข่าวคราวมาบอกเช่นนี้ได้อีก เวลาคล้อยผ่านไปทีละนิดทีละน้อย ในที่สุดนางก็นั่งไม่ติดที่ พาฮูหยินกลับไปพักผ่อนเสีย ทุกคนเองก็แยกย้ายกันก่อน ตรงนี้มีข้าคอยจัดการก็พอ จู่ๆหมิงฐานก็เอ่ยสั่งการเสียงสงบนิ่ง ในเมื่อเจอตัวบิดาแล้ว มารดาก็เป็นลมหมดสติไปอีก บรรดาคุณหนูจวนท่านเจ้าเมือง ก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อตั้งแต่แรกแล้ว พวกนางจึงกล่าวขอตัวลา แล้วรีบประคองมารดากลับจวน ฮูหยินและคุณหนูคนอื่นๆที่เหลือเห็นเช่นนั้น ก็คิดว่าไม่ใช่ธุระกงการอันใดของบ้านตน จึงพากันตอบรับ แยกย้ายกลับไปคนละทิศคนละทางอย่างรวดเร็ว หลังจากคนกลับกันไปหมดแล้ว หมิงฐานก็มองไปทางอินอี่โดยพลัน เอ่ยด้วยสายตามุ่งมั่นแรงกล้าว่า อินอี่ ข้าจะเข้าไป อินอี่ผงะอึ้งไปเล็กน้อย เข้าไป นางกลัวว่าตนเองจะเข้าใจความหมายผิดเพี้ยนไป จึงจงใจมองไปทางร้านเซียนเฉียนที่เพลิงลุกไหม้แวบหนึ่งเป็นพิเศษ พระชายา เข้าไปตอนนี้ก็อันตรายนะเจ้าคะ ท่านไปก็ทำอันใดไม่ได้ อีกอย่างไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นกับนายท่านแน่นอนเจ้าค่ะ ข้าต้องเข้าไปดูให้ได้ ขออภัยที่บ่าวไม่อาจปฏิบัติตามคำสั่ง นายท่านบอกว่า ในเมื่อสามีส่งเจ้ามาคุ้มครองข้า เช่นนั้นเจ้าก็เป็นคนของข้า หมิงฐานพูดตัดบทอย่างรวดเร็วฉับไว ข้าเองก็จำได้ว่าสามีเคยบอกว่าหน่วยองครักษ์จินอินไม่รับใช้สองนาย ตกลงยามนี้ใครเป็นเจ้านายของเจ้า เจ้าฟังคำสั่งใครกันแน่อินอี่ฟังจนมึนงงไป สัญชาตญาณบอกว่ามีบางอย่างแปลกพิกล แต่นางก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าแปลกตรงที่ใด หมิงฐานมองไปรอบด้านอีกครั้ง เอ่ยเสียงดังขึ้นกว่าเดิมว่า ยังมีองครักษ์ลับอีกสองคนมิใช่หรือ คนเล่า ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นกับท่านอ๋อง ปกป้องข้าไปจะมีประโยชน์อันใด รอบด้านเงียบสงัด มีเพียงระลอกคลื่นในน้ำขยับไหวแผ่วเบา อินอี่กำลังถูกคำพูดของหมิงฐานทำให้สับสนงุนงง ไม่มีใครคาดคิดว่าหมิงฐานกลับฉวยโอกาส ตอนที่นางไม่ทันระวัง ยกชายกระโปรงขึ้นมา วิ่งจำเอาไปยังเรือเล็ก ที่จอดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลำนั้น นางกัดริมฝีปาก ออกแรงแกะเชือกให้คลายออก อีกทั้งยังหยิบไม้พายออกมาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ทำท่าทางเหมือนจะพายเรือออกไปด้วยตนเองอินอุยเห็นดังนั้นก็รีบทะยานร่างขึ้นไปบนเรือ แย่งไม้พายจากในมือของหมิงฐาน หมิงฐานรู้ว่าตนเองคงพายไปไม่ไหวเป็นแน่ จึงเจตนาวางแผนหลอกอินอุยขึ้นเรือ ครั้นเห็นอินอุยขึ้นมาบนเรือแล้ว ขอบตาของหมิงฐานบทจะแดงก็แดงระเรื่อขึ้นมาทันที ซุ้มเสียงพลันอ่อนลงเช่นกัน กล่าวเสียงแผ่วเบา ทั้งยังดึงชายเสื้อของอินอุยเอาไว้แน่น อินอุยคนดี พาข้าไปเถิด ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรแน่นอน ดูเหมือนนี่จะเป็นครั้งแรกที่อินอุยเห็นพระชายาของตนเองร้อนใจถึงเพียงนี้ ร้อนใจจนหยาดน้ำตาก็อาจจะหยดแหมะลงมาได้ในเสี้ยวพริบตา ราวกับเด็กน้อยที่อดได้ลูกอม ไม่รู้เพราะเหตุใด ก้นบึ้งหัวใจที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกมานานปีของอินอุยกลับเกิดระลอกคลื่นกระเพื่อมขึ้นมาเบาๆ นางนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็เป่าปากส่งสัญญาณขึ้น องครักษ์ลับที่คอยเฝ้าอยู่ในมุมมืดมาตลอด ปรากฏตัวขึ้นในที่สุด ทะยานแตะผิวน้ำอย่างเงียบเชียบ โผล่ลอยขึ้นเรือลำน้อย อินอุยเอ่ยกำชับว่า พระชายา ท่านห้ามเข้าใกล้เรือสำราญเด็ดขาด ต้องอยู่แต่บนเรือนี้เท่านั้นนะเจ้าคะ ขอแค่อินอุยยอมพานางไป ยามนี้จะให้นางทำอันใดก็ได้ทั้งสิ้น นางพยักหน้าอย่างเชื่อฟังว่าง่าย เอ่ยรับรองอย่างสัตย์ซื่อจริงใจ ข้าจะอยู่แต่บนเรือเท่านั้น จะไม่เอาตนเองไปเสี่ยงอันตรายแน่นอน ขอให้เป็นเช่นนั้นก็แล้วกัน อินอี่ลอบถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่นานนัก เรือลำน้อยก็พายออกมา จนถึงกลางแม่น้ำ ห่างออกไปไม่ไกล เปลวเพลิงได้ลุกลามไปยังเรือสำราญลำอื่นๆแล้ว ส่วนเพลิงที่ร้านเซียนเฉียนกับมอดดับไปแล้วกว่าครึ่ง เรือสำราญถูกเผาไหม้ จนบ้างก็จมบ้างก็พังถล่ม มีเสาคานและซากศพที่ถูกเผาจนไหม้เกรียมไม่น้อย ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ กลิ่นต่างๆผสมปนเปคละคลุ้ง ยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้กองทหารดับเพลิง กองกำลังป้องกันเมือง รวมไปถึงทหารที่ว่าการเมือง กำลังทำการค้นหาอยู่บนซากเรือ ที่มีควันดำลอยพวยพุ่งออกมาเหล่านั้น เมื่อเจอศพถูกเพลิงไหม้ ก็จะแบกขึ้นฝั่งทีละศพทีละศพ พวกเจ้ารีบไปหาดูเร็วเข้า หมิงฐานรีบหันไปทางเงาร่างดำมืดสองสายที่อยู่ท้ายเรือ เงาร่างดำมืดสองสายนั้นเชื่อฟังคำสั่งยิ่งนัก พวกเขาพยักหน้าเล็กน้อย แตะเท้าลงบนผิวน้ำอย่างพร้อมเพรียงกัน ก่อนจะทะยานร่างไปยังซากเรือสำราญ เรือสำราญของร้านเซียนเฉียนล้วนสร้างขึ้นอย่างโอ่อ่าหรูหราเป็นอย่างมาก ลำที่เตี้ยที่สุดยังมีถึงสองชั้น ส่วนลำที่สูงที่สุดมีเกือบห้าชั้น ถึงแม้จะถูกไฟไหม้จนจมไปไม่น้อย แต่การเสาะหาบนเรือสำราญที่เหลืออยู่ก็ยังต้องใช้เวลามากพอสมควร ผ่านไปครึ่งเค่อแล้ว ยังไม่เห็นคนกลับมา หมิงฐานก็เริ่มจะทนรอไม่ไหว ข่าวลือและจินตนาการเกี่ยวกับสกุลสู้ที่อยู่ในสมองของนางถูกขยายให้ใหญ่เกินจริงอย่างไร้ที่สิ้นสุด ภาพยามที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสามีก่อนหน้านี้ ก็ซ้อนทับร้อยเรียงเข้าด้วยกัน นางหันกลับไป เริ่มเอ่ยต่ออินวี เพลิงตรงร้านเซียนเฉียนมอดดับไปเกือบหมดแล้ว พวกเราเองก็ไปช่วยหาคนเถิด พระชายา ท่านรับปากบ่าวแล้วว่าจะไม่ลงจากเรือ จะไม่เอาตัวไปเสี่ยงอันตราย เพลิงมอดไปเกือบหมดแล้ว ไม่มีอันตรายหรอก ตอนนี้อยู่ห่างจากร้านเซียนเฉียนไม่มากนัก นางจึงเอ่ยพลิกลิ้นทันทีว่า ถ้าเจ้าไม่ให้ข้าไป ข้าก็จะว่ายไปเอง คำรับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะเมื่อครึ่งเค่อก่อน นางหลงเชื่อไปเสียเปล่าจริงๆ แต่ในเมื่อหมิงฐานทั้งตอแย กระทั่งพลิกลิ้นก็แล้ว อินอีก็จนปัญญา ทำได้เพียงต้องคุ้มครองหมิงฐาน ให้นางได้ขึ้นไปบนเรือสำราญ สมดังใจปรารถนา ถึงแม้เพลิงไหม้จะหยุดลงแล้ว แต่ควันหนาแน่นบนเรือยังคงแสบตาแสบจมูก หมิงฐานใช้ผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำปิดปากปิดจมูกเอาไว้ ออกตามหาคนบนเรือสำราญที่ยังไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบ พลางตะโกนเรียกว่า ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง สามี ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะแสบตาจากควันคละคลุ้งหรือเพราะร้อนรนกระวนกระวายใจกันแน่ หางตาของนางจึงมีหยาดน้ำตาเล็ดออกมา อินอุยคอยติดตามอยู่ไม่ห่างกายหมิงฐาน ออกตามหาทีละห้องทีละห้องเป็นเพื่อนนาง เรือลำนี้ไม่เพียงแต่สร้างขึ้นไปหลายชั้น แต่ยังมีห้องที่เชื่อมต่อลงไปยังใต้ท้องเรืออีกด้วย หมิงฐานคิดว่าถ้าหากจะติดแงกจนออกมาไม่ได้ ก็เป็นไปได้มากที่สุดที่จะติดอยู่ในห้องใต้ท้องเรือ ดังนั้นหลังนางค้นหาข้างบนเสร็จ หมิงฐานก็ยังยืนกรานจะลงไปหาในห้องใต้ท้องเรืออีกทว่ายามนี้ที่ห้องใต้ท้องเรือนั้นเดือดจัดราวกับหม้อนึ่ง ร้อนระอุจนแสบผิว หมิงฐานปีนขึ้นปีนลงไปแค่รอบเดียว แต่ทั่วทั้งร่างกลับสกรปรกมอมแมมจนดูไม่ได้ ถึงแม้จะหาตัวเจียงซีกับซูจิงหรานไม่เจอ แต่กลับบังเอิญพบสตรีที่มีลมหายใจรวยรินผู้หนึ่งถูกมัดเอาไว้แน่นในห้องนั้นอย่างเหนือความคาดหมาย ดังนั้นหมิงฐานกับอินวีจึงร่วมแรงกันช่วยเหลือนางออกมา หาไม่เจอหรือ เจียงสี่ยืนอยู่กลางดงต้นกรีมฝั่งแม่น้ำ เอ่ยถามขึ้นประโยคนึง ผู้มาเยือนส่ายศีรษะ ไม่เจอขอรับ จุยอิงกำลังไปตรวจสอบศพสตรีอยู่ขอรับ เจียงสี่มีได้เอ่ยตอบอีก แต่เขาก็ตั้งใจว่าจะไม่มัวมาเสียเวลาอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ในขณะนี้เอง จู่ๆก็มีเงาร่างสายหนึ่งทะยานลงมาหยุดลงกลางดงต้นกก ประสานมือคารวะ พร้อมกับเอ่ยรายงานเสียงต่ำว่า ท่านอ๋อง พระชายาอยู่ที่ร้านเซียนเฉียนขอรับ เจ้าว่าอย่างไรนะ เจียงสี่อึ้งงันไปเล็กน้อย พระชายาขึ้นไปที่ร้านเซียนเฉียนเพื่อตามหาท่านขอรับ ก้นบึ้งในหัวใจของเขาเย็นว่าไปในบัดดล แสงราตรีมืดมัวหนาทึบ ไม่มีผู้ใดมองเห็นสีหน้าของเขาได้ชัดเจน รู้เพียงแต่ว่าเกิดความเงียบสงัดอย่างน่าประหลาดขึ้นมาระลอกหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเคลื่อนกายพุ่งปรี่ออกไปทันที หลังจากช่วยสตรีคนหนึ่งที่ถูกจับมัดไว้ที่ห้องใต้ท้องเรือออกมาได้แล้ว หมิงฐานก็ยิ่งเชื่อมั่นในความคิดที่ว่าจะต้องส่อหาตามห้องใต้ท้องเรือลำอื่นๆต่อไป แต่ว่าเดิมทีเรี่ยวแรงนางก็ไม่สู้ดีอยู่แล้ว หลังจากสารวนค้นหาอยู่พักใหญ่ มวยผมของนางก็ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิง เหงื่อเปียกชุ่มราวกับสายฝน บนใบหน้าเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นสกรปรกเหนื่อยล้าหมดสิ้นเรี่ยวแรงไปแล้ว นางไม่รู้เหมือนกันว่าตนเองกำลังยึดมั่นในสิ่งใดกันแน่ ทั้งที่รู้ดีว่าตอนนี้เพลิงมอดดับไปหมดแล้ว แต่ก็ยังหาไม่เจอ ด้วยความสามารถของเขาแล้ว คงจะหนีรอดพ้นอันตรายไปได้ตั้งนานแล้วทว่าหากยังไม่ได้รับข่าวคราวของเขานานเท่าไหร่ นางก็ไม่อาจวางใจได้นานเท่านั้น นางคิดจะไปหาที่เรือสำราญลำอื่นที่ยังไม่ได้ค้นหา ระหว่างเรือสำราญแต่ละลำมีสะพานไม้แคบๆแผ่นเดียวเชื่อมต่อกันอยู่ พอเห็นว่าหมิงฐานจะขึ้นไปบนสะพาน อินอี่ก็รีบวางสตรีที่ช่วยออกมาได้ลง แล้วรีบไล่ตามไปด้วยฝีเท้าเร็วรี่ แกรกสะพานไม้นี้ดูแวบแรกเหมือนจะสมบูรณ์ไร้ความเสียหาย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งกลับถูกไหม้เกรียมไปแล้ว หมิงฐานเพิ่งจะเดินไปได้สองก้าว ฝั่งตรงข้ามก็มีทีท่าว่าจะถล่มลงมา นางเผลอตื่นตระหนกไปเล็กน้อย ร่างกายจึงพลันงอนแงนขึ้นมา ท่าทางคล้ายกับจะขมำไปด้านหน้า อินอี่กำลังจะยื่นมือออกไปคว้าร่างหมิงฐานเอาไว้ แต่ทันใดนั้นพลันมีคนผู้หนึ่งลอยทะยานเข้ามาภายใต้ม่านราตรีชิงรวบเอวแน่งน้อยของหมิงฐานเอาไว้ก่อนอินอี่หนึ่งก้าวหมุนตัวกลางอากาศหนึ่งตลบ เคลื่อนที่โดยใช้ปลายเท้าแตะผิวน้ำทะยานร่างลงบนเรือสำราญได้อย่างมั่นคง เมื่อเห็นผู้มาเยือน หมิงฐานก็ชงนงุนงงไปครู่หนึ่ง เอ่ยถามอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาว่า สสามีสีหน้านางตะลึงอึ้งงัน ซุ้มเสียงแหบแห้ง เพราะสำลักควัน วิ่งมาถึงที่นี่ เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ เจียงสุยหลุบในตาลงมองนาง เอ่ยถามเสียงเบา หมิงฐานมีถ้อยคำอยากจะพูดมากมายทว่าดวงตากลับไม่กล้ากระพริบแม้แต่ชั่วขณะเดียว เอาแต่พิจมองอ้อยอิง อยู่บนใบหน้าของเขา พินิจพิจารณาเค้าโครงเครื่องหน้าของเขาอย่างละเอียดละออผ่านไปพักใหญ่ หัวใจของนางซึ่งกระดอนขึ้นมาอยู่ที่ลำคอตลอดเวลาที่ผ่านๆมาก็ค่อยๆกลับไปอยู่ที่เดิมอย่างเชื่องช้า สามีไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว พูดจบ นางก็รู้สึกว่าเส้นประสาทในหัวสมองที่ตึงเครียดมาตลอด ได้ผ่อนคลายลงเสียที ร่างกายลอยล่องเบาหวิว เบื้องหน้าก็พร่าเรือนไป อย่างไม่มีสาเหตุ ก่อนจะสูญสิ้นสติสัมปชัญญะไป นางเหลือความคิดแค่เพียงอย่างเดียวว่า น่าอายเหลือเกิน ข้าถึงกับเป็นลมหมดสติไป เพราะเรื่องแค่นี้เหมือนกับฮูหยินท่านเจ้าเมืองไม่มีผิด พระชายาบอกว่าหากบ่าวไม่ยอมให้นางไป นางก็จะว่ายน้ำไปเอง แน่นอนว่าบ่าวจะฟาดพระชายาให้สลบไปเลยก็ได้ แต่บ่าวเห็นว่าพระชายาเป็นห่วงนายท่านมากจริงๆ จึงสงสารหักใจทำเช่นนั้นไม่ลง เป็นความบกพร่องของบ่าวเอง บ่าวน้อมรับโทษเจ้าค่ะ เมื่อกลับมาถึงที่ว่าการเมือง อินอีก็อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ออกมาอย่างละเอียดยิบ สงสารหรือ เจียงสุยเหลือบมองนาง บ่าวมาจากหน่วยองครักษ์จินอิน จริงอยู่ที่ไม่ควรสงสาร ทว่าพอได้อยู่ข้างกายพระชายามาเป็นเวลานาน บ่าวเพิ่งได้เห็นพระชายาร้อนรน จนเสียอาการเช่นวันนี้เป็นครั้งแรก พระชายาไม่ทราบว่านายท่านจะทำอันใด เพียงแค่กลัวว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับนายท่าน อยากจะไปช่วยนายท่านเท่านั้น ขอนายท่านอย่าตำหนิพระชายาเลยเจ้าค่ะ นี่เจ้ากำลังโทษข้าติ้งเป่ยอ๋องอยู่หรือ บ่าวมีกล้า อินอีคุกเข่าลงกับพื้นทว่าแผ่นหลังกลับเหยียดตรงนิ่ง ไม่รู้ว่าเจียงสุยคิดอันใดอยู่ เขานิ่งเงียบไปเนิ่นนาน ทันใดนั้นก็เปิดปากเอ่ยขึ้นว่า เจ้าหาตัวคนที่ข้าติ้งเป่ยอ๋องต้องการพบ ครั้งนี้จะถือว่าแล้วกันไป แต่ต่อไปหากเจ้าปล่อยให้พระชายาเข้าไปเสี่ยงอันตรายอีกครั้ง เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องปรากฏตัวให้ข้าผู้นี้เห็นอีก ไสหัวไปเสีย เจ้าค่ะ หลังจากอินอีถอยกลับออกไป เจียงสีก็ยืนเงียบๆอยู่ที่ห้องชั้นนอกพักใหญ่ แสงราตรีนอกเรือนมืดทะมึน มีเสียงสกุณาจักจั่นขานร้องเป็นครั้งคราว เขายกเท้าขึ้น ก้าวเดินไปยังห้องชั้นใน ห้องชั้นในเงียบสนิทไร้สรรพเสียง ทุกสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในสายตาล้วนมีแต่ความหรูหราอวดร่ำอวดรวย ที่ยามปกติหมิงฐานมักจะรังเกียจว่าไม่น่าภิรมย์ แต่โชคดีที่ผ้าปูที่นอนและกำยานหอมสงบจิตใจ ล้วนเป็นของที่นางพกติดตัวมาเอง อาจจะด้วยสาเหตุนี้ ในเวลานี้นางถึงได้นอนหลับสบายเพียงนี้ เจียงสุยนั่งลงตรงขอบเตียง มองรอยแผลไฟลวกเล็กๆบนมือของนางแวบหนึ่ง ต่อมาก็หยิบผ้าเช็ดหน้ามาดที่พาดอยู่ตรงขอบอ่างล้างหน้าขึ้นมา เช็ดฝุ่นสกปรกที่หลงเหลืออยู่บนใบหน้าของนางออก จริงๆแล้วที่เขาตอบรับคำเชื้อเชิญของเจ้าเมือง มุ่งหน้าไปยังร้านเซียนเฉียนในค่ำคืนนี้ ก็เพราะว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับหลักฐานที่โจวเป่าผิงได้เหลือทิ้งเอาไว้ เขาได้สั่งให้องครักษ์ลับแฝงตัวเข้าไปในหลิงโจวตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อตรวจสอบคดีการตายอย่างกระทันหันของโจวเป่าผิง ทั้งยังได้ข้อสรุปมาอีกด้วย เนื่องจากโจวเป่าผิงได้หลักฐานการปั่นราคาการซื้อขายสินค้าและแจ้งจังกอบเท็จของกองการค้าทางทะเลในหลิงโจวมา ถึงได้ถูกคนฆ่าปิดปากอย่างไม่มีข้อสงสัย ซ้ำร้ายยังถูกป้ายสีด้วยสาเหตุการตายที่น่าเกลียดอย่างการเที่ยวหญิงคณิกาเสพสำราญอย่างไร้ขอบเขตเช่นนี้อีกทว่าการที่เจ้าเป่าผิงสามารถขึ้นมาเป็นคนที่ฮ่องเต้ไว้ใจให้ความสำคัญได้ก็แสดงว่าเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณมากเมื่อรู้ว่าตนเองยากจะเอาตัวรอดได้เขาจึงแอบเก็บซ่อนหลักฐานเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วในระหว่างที่เขารับตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการกองการค้าทางทะเลที่หลิงโจวเขามักจะไปไหนมาไหนเพียงลำพังคบค้าสมาคมกับผู้อื่นน้อยครั้งยิ่งแน่นอนว่าในอาณาเขตของสกุลสู้เช่นนี้ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าผูกมิตรกับเขาเช่นกันองครักษ์ลับแฝงตัวเข้ามาสืบสวนอยู่ในหลิงโจวหลายวันก็พบว่าสิ่งเดียวที่เรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกของเขาก็คือการไปฟังดนตรีหาความสำราญที่เรือสำราญหนึ่งร้อยแปดสิบลำบนแม่น้ำหลิงอุยเขาแวะไปเยือนหลายร้านแต่ว่าร้านที่เขาไปบ่อยที่สุดก็คือร้านมู่ชุนซึ่งมีชื่อเสียงทัดเทียมกับร้านเซียนเฉียน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ